สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อย เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยกับพา เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมาหาทางเอื้อยใหญ่เพิ่นทุกคนเลยอ่าในมื้อนั้นเนาะก็มีประเด็นอยู่ทุกคนเลยคือหลายๆคนก็เพิ่นเห็นทาง เอฟ ซี เนาะมาหาทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็อยากรู้ว่าแม่นคนที่เอื้อยใหญ่กำลังคบหาบ่เนาะโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาเอาคำตอบให้ เอฟ ซี ได้หลายคนทุกคนเลยให้หายข้องใจเนาะโดยตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของเอื้อยใหญ่แล้วเนาะก็มีแต่ว่าสิชวน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปร่มนำกันทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคน
สบายด
สบายด
ี
จ้าสบายดีสบายดี
สบายีดี
ป๊าสิไปทางเด้อมื้อนี้
โดย
ไปตลาด
แต่งตัวงามผู้บ่าวสิบ่แซวนำหลังสิบ่นี่
แต่งตัวงามบ่
คือแต่งตัวแปลก
อือ
ปกติก็
หูแปลกตา
นุ่งแบบนี้แหละ แต่งตัวนั่นแหละ
แม่นคือมีเคยเห็นจักเทื่อ
มีเคยเห็นบ่
แม่น
บ่ บ่เคยเห็นใส่เสื้อเอวลอยแบบนี้
อืม ว้าโดแหวลอยบ่มันลอยบ่นี่ฮะอืม
เออ
<laughs> ลอยแล้วก็ตั้งนำเนาะ
ให้ เออทางลอยทางตั้งเนาะ
งามเดะนี่
แอวลอยแอวตั้งเลย
ราศีขึ้นเลยเอื้อยใหญ่
อืม
มายามเลยก็เห็นรอยยิ้มเนาะ
เห็นอยู่บ่
อืม
เขาขายเขาขายยาวิตามินลดหุ่นเด้ <laughs> ก็
ยิ้ม แม่นนะ
<laughs>
ต้องมีแอว
น่ะ
เออ
อืม
อืมอ่ะอ่ะ
แม่นแหละเนาะ
อ่าโดยโดยโดย
อ่ะเนาะมื้อนี้ก็มาก็ก็คือสิมาให้ทางเอื้อยใหญ่นี่ชี้แจงอีกอีกเทื่อหนึ่งเกี่ยวกับอ่า
เออ
เอฟ ซี เพิ่นมาในมื้อนั้นหั้นนะบางคนก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นมาน่ะอ่าเป็นคนใดมาในรูปแบบใดหั้นนะอยากให้เอื้อยใหญ่ชี้แจงอีกจักหน่อย
โดย
อืมเพิ่นมามื้อนั้นเนาะ
โดย
โดย
อืมก็คือเพิ่นเป็น เอฟ ซี ว่าซั่นซะทางเอื้อยใหญ่ก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
เอฟ ซี ไผสิรู้จักเนาะบางทีเพิ่นก็
แม่น
อืม
เม้นๆอยู่ในนั้นน่ะบ่รู้จักเนาะผู้ใดเป็นผู้ใด
โดย
โดย
แด่
เพราะหลายคนเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้ลมกันโดย
โดย
โดย
แล้วก็เพิ่นมาทางช่องเนาะทางช่องเพิ่นทักมาว่า อั่นเอื้อยใหญ่ว่ามี
อืม
เอฟ ซี อยากไปหลิ้นนำก็เลยบอกว่ามาโลดหั้นเดะเราก็อยาก
โดย
โดย
เห็นเนาะอยากได้เห็น เอฟ ซี ผู้ใดเป็นแนวใด
มันสิปฏิเสธเพิ่นก็บ่คือเนาะเพิ่นเอฟ
อืม
ซี ข้ามมาจากฝั่งไทยพู้
โดยวันนี้แหละเพิ่นก็เลยว่า
อา
ไปแวะทำบุญเพิ่นว่าไดเพิ่นว่ามักสาย
โดย
เออ
บุญ
โดย
สายบุญแล้วก็เลยว่า
โดย
แล้วก็อยากมาเห็นสาวใหญ่พร้อม ก็เลยแบบว่าเลาะๆไปแบบว่าทุกบ้านหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
อยากเห็นผู้ อั่น สาวเปิดใจหั้นแหละว่าแนวนี้ซะ
โดย
อา แล้วคนที่แบบว่าเว้าตรงไปตรงมาหั้นนะ
โดย
ก็เห็นเพิ่นมาหาสาวใหญ่แล้วก็ไปหาน้องๆแหน่แต่ละคนเนาะ
โดย
อ่า แต่ว่าทางสาวใหญ่นี่เพิ่นมาหากันทางแบบว่า
อืม
เอฟ ซี แบบนี้นะ
โดยบ่มีบ่มีข้อผูกมัดหยังกันเนาะ
บ่ได้มีหยัง หือ บ่มี แล้วก็บ่ได้ลมกัน
บ่ได้รู้จักกันอีก
บ
อา
่
อา
แล้วก็สาวใหญ่มีคนคุยแล้ว
ๆ โดย
อืม มีคนคุยแล้วบอกเพิ่นแล้ว
โดย
เพิ่นก็ถามคือกัน
อืม
อืม ถามคือกันบ่
ถามว่า อั่น มีคนคุยแล้วบ่เพิ่นก็ถามคือกันแต่ว่า
เพิ่น เออ
โดย
คันสิเว้าแนวนั้นเพิ่นก็ลองเพิ่นก็อยากถามอยากรู้หั้นแหละเนาะ อ
โดย
โดย
ืม ว่าในใจเพิ่นน่ะหาสาวบ่ก็บ่รู้เด้อนี่เด้อ ในใจ
เพิ่
โดย
เนาะ
นบ่เคยบอกเนาะ
อยู่ในใจของเพิ่นเองเนาะโดย
เออ ในใจบางทีเพิ่นก็อยากเลาะเบิ่งสาวหั้นแหละเนาะ เว้าง่ายๆซะก็
ว่าคนหรือที่ถูกใจเนาะ โดย
เออ แต่ว่า
แต่เพิ่นก็ไม่เว้าออกมาเนาะ
<coughs> อืม บางทีเพิ่นอาจจะมีในใจเพิ่น
อืม
ผู้เพิ่นมักว่า
โดย
โดย
นี้ซะ
โดย
อืม
แต่ว่าทางเราก็บ่ได้มักว่านี้ซะก็คือ
โดย
เอฟซี
<chuckles>
เนาะ แต่ว่าเพิ่นมักเราเราก็บ่รู้เดะอัน
โดย
<laughs>
นี้เนาะเออแต่
เออโดย
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้บอกเนาะ
ว่าเรา อืม แต่ว่าเราน่ะบ่ได้มักเพิ่น
ก็คือ
แล้วก็เพิ่นคือเป็น เอฟ ซี แบบนี้นะอืม
ทางเอื้อยใหญ่นี่ก็มีคนคบหาอยู่แล้วเนาะ
แม่นคบหาอยู่แล้ว
อืม
ทางผู้บ่าวเดะ
แล้ว ทางคนที่เอื้อยใหญ่คบหาเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่
เพิ่นบ่ว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นเข้าใจเดะ
โดย
คันเพิ่นว่าเพิ่นก็สั่งให้ปิดใจแต่โดนแล้ว
เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นยังอีกโดนจั่งมาเดะ
อืม โดยโดย
ก็คือนี่แหละแบบว่าบางที
โดย
เอฟ ซี อยากมาแวะลิ้นแวะหยังเดะ ก็มาได้เนาะ
โดย
อา เพิ่นก็ว่ามาได้
คือเพิ่นเคยบอกมาเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ในคลิปว่าเอ่อติดตามเอื้อยใหญ่นี่ก็ตั้งแต่ต้นเนาะมาจนฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นก็
ค่ะ โดย
เอฟ ซี ของแท้หั้นแหละ
อืมแม่
โดย
อ่า เพิ่นก็อยากมาเห็นตัวจริงก็จั่งใดก็ได้ข้ามมาลาวแล้ว
นๆ ๆๆ แม่น เพิ่นก็ว่ามันอยากมาเห็นตัวจริง
อืมข้ามมาเยี่ยม โดย ว่าความ อ่า ตัวจริงกับในกล้องนี่สิคือกันบ่คำเว้าคำจาก็สิคือกันบ่เพิ่นเว้ามาเนาะ
อืม แม่น
อ่าก็
ก็เลยมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
โดย เพิ่นมาเบิ่งตัวจริงซื่อซื่อ
โดย
โดย
ก็บ่ได้มีหยังกัน
โดย
อืม แต่ทางเพิ่นนั่นก็คือสิบ่ได้คิดหยังดอก เพราะว่าทางผู้สาวเราบ่ได้คิดหยังเดะ
โดย
แม่น
เนาะ เพิ่นก็คือสิ
คิด
แม่น
อยากเห็นซื่อซื่อหั้นแหละ
บ่นี่คือสิคิดบ่ได้ดอกเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้มีการแบบพูดคุยกันเนาะหรือว่าแชตโทรลมกัน
อืม อืม
เพราะว่าทางเพิ่นก็มาโลดเนาะ
อื
แม่นก็คือมาเยี่ยม
ม
เพิ่นเพิ่นก็จะมา
มายามเลย
พูดคุยก็คันประมาณนี้ก็เอื้อยใหญ่ก็ยังบ่ได้มักแหล้ว
แวะ
โดย
อืม อันเพิ่นก็สิแบบเกษียณกว่าๆเนาะ
<laughs>
ว่าง่ายๆซะ
โดย โดย
อ่า ถ้าเป็น
โดย
เอฟ ซี เป็นพ่อเป็นอ้ายเป็นน้องไปหั้นได้อยู่
โดย
เนาะ ว่าแนวนี้ซะ
โดยโดย
ถ้าส่ำเพิ่น เพราะว่าคนที่สาวใหญ่มักก็ต้องหลุดๆลงมาอีกเดะ
โดย
ก็คือส่ำสิเว้าหั้นแหละ
<laughs> คือคน
โดย
เออห้าสิบห้าสิบห้า
ที่คบหาคุมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย โดย โดยอา
โดยโดย
เออ <chuckles> แล้วก็ แล้วก็มันก็แบบต้องลมกันก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่สิเบิ่งแบบนิสัยอีกต่างหากเดะ แบบประมาณนี้เดะ
โดย
ก็สิจู่โจมมาแบบนี้แล้วสิมาจีบมาฮักโลดก็คือสิยากแหน่
มันสิยากเนาะ
อ่า เราต้องแบบว่าลมกันก่อนจักหน่อยหนึ่งแล้วก็จั่งมาเบิ่งกัน
จีบ จีบไผบ่จีบเนาะ
คันอยากเบิ่ง คันอยากประมาณนี้หั้นนะ
จีบคนมีเจ้าของแล้วยากเดะ
อืม
<laughs>
บ่แบบคนที่เราคบกันหั้นนะ
โดยนั่นแหละ
ก็คือลมกันก่อนพักหนึ่งซะก่อนจั่งมาเบิ่งมาเจือน
แม่น
ก็คือเพิ่นก็คือ เอฟ ซี แหละเพิ่นเพิ่นมาเห็นบ่อนนี้แล้วก็ไปเบิ่งอีกบ่อนใหม่เนาะ
โดย
อ่า
แม่น มื้อนั้นเพิ่นไปหลายบ่อนมื้อน่ะ
แม่นก็คือคันคนของสาวใหญ่น่ะเขาสิมาบ่อนเดียวก็คือบ่อนเดียว
อา มาบ่อนเดียวคือจบเลยเนาะ
โดย
จบได้บ่ไปบ่อนใหม่ได้
แม่น โดย
คันไปเลาะอีกเบิ่งบ่อนนั้นบ่อนนี้แล้วไปโลด
แม่น
บ่ได้เอาได
อันนี้เพิ่นได้ไปฮอดสามสี่บ่อนเนาะเพิ่นจั่ง
<chuckles> ไปหลาย
แม่น
ได้กลับ
บ่อน
แต่เพิ่นมานี่ก็คือเพิ่นอยากเห็นสาวใหญ่ซื่อๆแต่ในใจเพิ่นก็ตั้งใจอยากเบิ่งอีกบ่อนหนึ่งบ่อน
โดย
โดย
หนึ่งหั้นนะ
โดย
ในใจเพิ่นน่ะ
คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้ติดตามเป็น เอฟ ซี หลายคนอยู่
อืมแต่ว่าเพิ่นก็เว้าว่าสายบุญเนาะเราก็
โดยแม่น
สายบุญนำเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า
ก็สายบุญเนาะ มามื้อนั้นก็เพิ่นก็มีเสื้อผ้าไปแจกคนทุกข์ยาก
อา โดย
มาในมื้อนั้นก็
อืมก็
แต่ว่าบางคนก็อาจเข้าใจผิด เอ้า เอื้อยใหญ่นี่คือว่ามีคนมาหาอีกแล้วหั้นนะ
อืม อ
เออว่ามาอ่า
ืมสาวใหญ่เอื้อยใหญ่แบบว่า
แบบ
ช่วงนี้จะมีคนมาหาดุแหน่เนาะอืม
โดยอือ
หาดุก็บ่ได้เปลี่ยนใจเด้อ
<chuckles>
เออหาดุก็คือ
เพราะว่าเพิ่นก็เห็น
เนาะ
เอฟ ซี
เนาะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็จะมาเยี่ยมยาม
เออ
จะมานั่งลิ้นนำหน่อยหนึ่ง
มาดุก็คือ เอฟ ซี เนาะคนเราเนาะมีเอฟ
โดย
ซี หลายคนมาแวะแฮ่งดีแหละเนาะ
โดย
อาเพราะว่าเพิ่นก็คนที่เราคบก็เพิ่นก็เข้าใจเด้เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้
โดย
เอฟ ซี มาหลิ้นมาหามาเบิ่งแหน่แล้วก็เพิ่นก็อยากไปนั่งเบิ่งในคลิปแหน่
โดย
เพิ่นจะมาเบิ่ง
อืม
มาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าตัวจริงกับในคลิปนี่คือกันบ่หั้นนะคือความหมายเออ
อืมเพิ่นก็เปรียบเทียบว่าเออเพิ่นอยากเบิ่งว่าเออเป็นแนวใดผู้ที่เราคบหั้นนะ
โดย
โดย
เอ่อสิเปลี่ยนแปลงไปบ่กับคนไปกับคนบ่ไปบัดนี้หั้นนะ
โดย
ก็คือเก่าหั้นแหละ
<chuckles> โดย
เนาะอืม
แม่น
โดย
เราคือเก่าเราคบก็บางคนก็คิดว่าเพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เออก็คือเพิ่นว่าแหละเพิ่นว่าเฒ่าแล้วเนาะไปเลาะเบิ่งไปเลาะทำบุญแล้วก็เลาะเบิ่งคนที่เปิดใจเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นไปแบบนั้นเพิ่นก็มีความสุขแล้วเนาะ เพิ่น <chuckles>
อืมก็มันก็ดีแนวหนึ่งเพิ่นได้เห็นเด้ได้เห็นตัวจริง
โดย
อืม
เราน่ะเด้
แม่น
เออขึ้นมาเพิ่นก็เห็นเออนั่นนี่บ่ตัวจริงอะเจ๊ใหญ่เพิ่นก็เอิ้นเจ๊ใหญ่
<chuckles> เอิ้นเจ้เดะมื้อ
โดย
อือ
นั้นเนาะ
อือเอิ้นเจ๊ใหญ่โอ้เพิ่นเว้า
โดย
แบบนี้มันก็ผู้จบผู้งามหั้นแหละ
อืม
โดย <chuckles>
อืมเพิ่นก็ญ้อนบ่เห็นตัวจริงเนาะ
เจ้ โดย
เออก็
เพิ่นชื่นชอบในตัวเอื้อยใหญ่ที่ว่าเว้าตรงๆโดยโดย
อืมเพิ่นก็ชื่นชอบเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เราเนาะเราก็ดีใจเนาะ หากบ่มีหยังเกินเลยดอกเพราะว่า
อืม
ประมาณนี้อั่นสาวใหญ่ก็บ่ได้บ่อ่าบ่คิดหยังวันนี้ซะ
โดย
อืมถ้าถ้าอายุประมาณนี้หั้นนะสิบ่
โดย
อืม
คิดหยังเพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นมาลิ้นทางเอื้อยใหญ่นี่ก็สอง
โดยๆ
สองมื้อเลนบ่
อืมแม่นเพิ่นบ่มื้อนั้นหั้นสาวไลแวะมากินข้าวเพิ่นก็เลยแวะมาอีก
อืม อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ดีหนึ่งเดะเลี้ยงข้าวแหน่มื้อที่สอง
เพิ่น
อืม
ค่ะเลี้ยงข้าวมาหาสาวไลซื่อๆบ่ได้บ่ได้มาสองเทื่อแต่พอดีสาวไลอั่นชวนมาเพิ่นก็เลยแวะมาสองเทื่อแบบนี้นะ
อืม
อืม ก็นึกว่าเพิ่นมาลิ้นนำหั้นนะ
โดยๆ
อืมค่ะอืมแม่นอยู่ได้มาอั่นคนอั่นทาง เอฟ ซี ฝั่งนั้นมาแล้วมาหาส่วนใหญ่ต้องสองเทื่อ <laughs> ค่ำ
<laughs>
ก็เห็นแบบส่วนใหญ่มักเว้าหั้นแหละ
โดย
โดย
อืมมักเว้ามักว่าชวนเว้าแบบบ่รังเกียจคนหั้นนะว่านี้
โดย
โดยแม่นเนาะ
ซะ
ไปหามาแว
เออส่ำใดก็บ่รังเกียจเว้าได้ลมได้อ่าแต่ว่าเอาได้บ่อีกอย่างเนาะ
โดย
โดย
เออเอาได้บ่อีกอย่าง
ต้องพิจารณาเนาะ
แม่นเราต้องเผื่อพิจารณาพร้อม
โดย
ได้บ่เฮ็ดได้บ่หั้นเดะ
โดย
มันมีหลายแนวเฮ็ดเดะ <laughs> ประมาณนี้เนาะมันสิเฮ็ดบ่ได้บางทีก็ว่าโอ้ข้อยก็ยังเก่งอยู่เดะค่ะเออมันมีหลายด้าน
โดย <chuckles> มันก็มีหลายทางเนาะโดย
<laughs> อืม บัดนี้คันส่ำสาวใหญ่เนาะมันก็สิฮอดสี่สิบแล้วเดะก็ยังอยากได้ประมาณนี้เนาะถ้าผู้น้อยๆเดะล่ะ
โดย
เนาะ
โดย
ผู้น้อยๆสิบแปดสิบเก้าแหละ เขาก็สิ
อืม
สิบ่คิดหยังบ่แหละว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังได้อีบ่หั้นเนาะอ๋อ
แม่น
โดย
โดย โดย
เพิ่นก็ฮักบ่
อืม
บ่ติดอกบางคนเฮามักเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามักในใจค่ะมันก็มีคนในใจ
มักมักไผมักลาวเนาะ บ่คือกัน
อืมแต่ว่าทางเฮาว่าสิตัดสินใจบ่นะก็บ่ได้ตัดเด้อว่านี้นะ
โดยโดย
ไว้นี้ซะก็คือเป็น
โดยโดย
เอฟ ซี เฮาก็ดีใจเป็น เอฟ ซี ฮักแพงกันมีหยังก็มาแวะหากันได้เด้
โดย โดย
บางทีเพิ่นไปบ้านนั้นบ้านนี้ก็มาแวะได้เด้แต่เพิ่น
โดย
มาแวะมาเยี่ยมมายามกันเนาะ
เพิ่นอยากว่า เอออยากไปหลักสามเพิ่นว่า
เพราะว่าเราเป็นทางผ่านเนาะ
โดยเพิ่นว่าสิไปปากซ่องเด้เพิ่นว่าสิไปอันบ้านอันนั้นเด้ทางนั้นน่ะเด้ก็หลายทางเด้เพิ่นไปธาตุโพนอิหยังหั้นเด้เพิ่น
โดยโดย
โดย
ก็รู้จัก
แม่น
อืมอือ
เบิดเด้
โดย
โดย
อืม
แต่เพิ่นว่ามาเทื่อหน้าก็มันเป็นทางผ่านก็แวะลิ้นหั้นนะเฮาก็เป็นคนแบบว่า
โดย
อืม
สบายๆเด้
โดย
แวะได้เด้อหั้นเด้บ่หยังก็แวะได้
โดย ไผมาก็ต้อนรับเบิดเนาะ
อืมก็คือมี เอฟ ซี หลายคนอยู่ได้ว่าโอ้ยปีใหม่เด้อหั้นเด้ก็มีคือกันว่าสิไปเล่นทางลาวก็รับแหน่เด้อว่ามาโลดมาโลด
โดย
<laughs> เอาของฝากของต้อนมาแหน่เด้อว่าเนี่ย <laughs> เนาะมาโลดมาโลด
เอื้อยใหญ่ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
ยินดีต้อนรับอืมแล้วคนที่อ้ายใหญ่คบก็เข้าใจหั้นนะอืมใจดี
แล้วก็มาได้
อืมใจดีบ่เป็นหยัง
โดย
เอ้า เอฟซี
เพิ่น
เนาะ
เพิ่นก็เบิ่งเราเนาะ เอ่อ ว่ามีเอฟ
แม่นมัน
ซีมาเราสิแสดงออกแบบใดเพิ่นก็เบิ่งเราอยู่
เอ่อเอฟ ซี มันคนละอย่างกัน
เออแม่น
คนที่เราคบก็มีเราคบเราต้องมี เอฟ ซี เราก็ดีใจแหละเนาะมี เอฟซี
โดย
เออ มาโลด
เราออกช่องถ่ายคลิปมี เอฟ ซี ฮักแพงนี่ถือว่าดีสุดยอดเลยนะ
โอ้ยดีได
อ่า มีคนชื่นชมในตัวเราแบบคำเว้าคำจามีแต่คนมักนะ
อา แล้วก็ เออยังมีคนส่งมาอยู่ได้แบบว่า เอฟ ซี แบบบ่กล้าเว้านำเราก็ส่งมาบางทีก็เออ
อืม
ติดตามอยู่เด้อหั้นเด้
โดย
โดย
อยากให้อันสาวใหญ่สมหวังเด้อหั้นเด้ก็มี
โดย
อาแล้วก็บางคนก็ถามว่ามาจีบสาวใหญ่บ่อันผู้อัน เอฟ ซี หมู่นั้นหั้นเด้
<chuckles>
ก็บอกตรงๆเด้อว่าเพิ่นก็แวะมาเนาะแต่ว่า
โดย
ในใจ เอฟ ซี ก็คิดหยังก็บ่รู้ก็
เราบ่รู้นำเนาะ
เราบ่รู้นำเพิ่น
โดยอืม
อาแต่คือสาวใหญ่ก็ส่ำนี้หั้นสาวใหญ่ก็บ่ได้คบแล้วค่ะรุ่นประมาณนี้เนาะ
โดย โดย
เออ คนที่สาวใหญ่คบก็ลดๆลงมา
เพราะว่า
เออ
อืม
เพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นก็เว้าเองเพิ่นหมดเนาะ
โดย
<chuckles>
แต่ถ้าเราเบิ่งนะก็โอ้ก็สิคันว่าหกสิบกว่าก็สิไปไปเจ็ดสิบเนาะ
แม่น
อืมคือทางสาวใหญ่ก็บ่ได้คิดหยังประมาณนี้ส่ำนี้ค่ะ
อ่าชัดเจน
ชี้แจงโลดผู้อัน เอฟ ซี ที่ทักมาก็คิดนำคือกัน
<chuckles>
<laughs> ย้านว่าสาวใหญ่เปลี่ยนใจแล้วบ่หั้นเด้ว่า
โดย
บ่เด้อบ่เปลี่ยนใจเด้อ
อือ
โดย
เออสาวใหญ่คนเว้าตรงไปตรงมา จนรอจนอกหักพู้นแหละจั่งสินั่นน่ะ
<chuckles>
อืมจั่งสิเปลี่ยนไปหาผู้ใหม่เนาะจน
โดย
โดย
เอ่อเขาเพิ่นว่าบ่ย้านเขามาหลอกว่าบ่ย้าน
เนาะ
อืมบ่ย้านเด้อแล้วก็มี
บ่ย้านดอก
เอฟ ซี เออมื้อเช้านี่ก็มีเดะทักมาว่าเป็นหยังเด้ความคิดเขาน่ะคือบ่มาหาเออยังบอกตรงๆว่า เราก็ใจสิขาดแล้วอยากมา แต่ว่ายังคาเวียกยังมาบ่ได้เนาะว่างี้ซะ
โดย
โดย
อื้อถ้าเป็นข้อยน่ะอยากไปโลดเพิ่นว่า
เพิ่นก็
เอฟ ซี ว่า
เพิ่นก็มีความจำเป็นเพิ่นคือกันเนาะเพิ่นก็ดาย
อืม <laughs> เอฟ
อืม
ซี ก็ใจร้อนนำ
โดย
อืมบ่ต้องใจร้อนเด้อ
ใจเย็นเนาะ
โดย อา เป็นจั่งใดบัดนี้แล้วบ่ฮอดขั้นใด
อืม อือ ๆ ก็
ก็ถือว่าชี้แจงชัดเจนเนาะ
ชี้แจงชัดเจนก็บ่มีหยังแบบต้องปิดบังเนาะ
โดย
ก็
อืมตรงไปตรง
โดย
คือบอกทางอ้ายใหญ่นี่ก็บอกหมดแล้วว่ามาในนั้นน่ะในฐานะหยังมาในรูปแบบใดเนาะ
มาเนาะ อืม
อ่า ก็อยากให้ อ่า เอฟ ซี หลายๆคนก็เข้าใจในหน้าที่นี้แหละ ในคลิปนี้แหละ
อืม
อ่า คลิปนี้ก็มีคำตอบให้ทุกอย่าง ทางอ้ายใหญ่นี่ก็บอกเบิดสิ่งทุกอย่าง
โดย
อือ
บ่ได้เว้าว่าอ่ามาในฐานะใดเนาะ
คิดว่าเพิ่นหยุดอันนั้นกินน้ำเมื่อกี้
โดย
เอ้าก็
คิดว่าเพิ่นหยุดคลิป
บ่ได้มีหยังหลายดอกก็มีแต่ส่ำนี้แหละก็อยากมาให้ทางอ้ายใหญ่ก็ชี้แจงให้ เอฟ ซี หลายๆคนรู้น
เพราะเพิ่นก็คิดหลายคน
โดย
ำโดยอ่า
เนาะโดย
บ่ให้ผู้อื่นคิดไปทางไกลหรือว่าคิดไปเกินกว่านี้
โดย
อืม
อ่า ในฐานะเอฟ
แบบว่าอันนั้นเนาะ
ซี เพิ่นมาในมื้อนั้นก็ได้ อ่า มาแวะมาเยี่ยมมายามเนาะ มาเบิ่งตัวจริง
อืม
ทักมาในรูปแบบรักแพงกันแบบอ้ายแบบน้องเนาะ
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว
อืม
โดยเพิ่น
โดย
เพิ่นบอกอยู่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มาสายบุญ
อือๆๆๆ
<chuckles> โดย
อืมเพิ่นก็เพิ่นเฒ่า
โดย
แต่
แล้ว
โดย
ก็แบบเยอะคือทางเพิ่นน่ะ คิดเบิ่งใหม่เนาะ ก่อนจะคอมเมนต์เพิ่นน่ะนะ
เออ เพิ่นก็ว่ามาสายบุญ
ทางอ้ายเพิ่นก็คิดหนัก
เพิ่นก็บ่
แม่น
อยาก
เพิ่นก็บ่ก็บ่
โดย
อยากแนะนำเนาะ
กล้ามักดอก
แนะนำ เอฟ ซีผู้ที่เบิ่งคลิปนี้เบิ่งให้จบก่อน
อืม
เบิ่งให้จบแล้ว
โดย
บ่ให้เบิ่งแต่หน้าปกหน้ารูปอิหยัง
ก็จั่ง โดย
ให้เบิ่งคลิปก่อนน่ะ
<chuckles>
คลิปเรานี่มันสิเว้าเกี่ยวกับหยังแหน่เนาะ อ่าถามไถ่กันเรื่องหยังแหน่หั้นนะ
อืมบางทีเพิ่นก็ ขึ้นหน้าปกอยากให้เพิ่นเข้าไปฟังซะก่อนเนาะ ว่าแนว
แม่น
โดยเบิ่งจนจบคลิปเนาะ
นี้ซะ
เบิ่งคลิปให้
อืมเบิ่งจนจบคลิป
อันนี้เพิ่นเบิ่งแล้ว
จบก่อน
ก่อน
เพิ่นหลิ่วแล้วเพิ่นก็มาเม้น
ให้เบิ่งแบบมีอ่า
อืม
เพิ่นเม้นเพิ่นก็เม้นซุ่มสี่ซุ่มหก ทางอ้ายเพิ่นก็คิดหนักเนาะ
โดย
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 แต่ว่าคันว่าสิบอกอ้ายเพิ่นก็บ่ต้องคิดหลายแหล้วเนาะ คนเม้นเราก็ห้ามเขาบ่ได้เนาะ
โดยโดย
มันอยู่ในโทรศัพท์เขาเนาะ
แม่น
เออ มันอยู่เขาความคิดเขาเดะ
มือเขากด <chuckles>
เราห้ามเขาบ่ได้เขาคิดหยังออกมาเขาก็เม้นโลด
โดย เพราะว่า
โดยโดย
เดะ
อันนี้เพิ่นเปิดคลิปมาแล้วก็เห็นหัวข้อแล้วเพิ่นก็ไปเม้นโลดเนาะเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง
โดย ก็แม่นเลย
เออ
จบคลิปหั้นนะ
โจมตีเลยว่าง่ายๆก็
เออ ๆ ๆ
โดย เพิ่นก็บุกโจม
แต่ถ้าผู้ใด
อ่า
เลย
ที่ฟังคลิปจนจบก็คือบ่มีหยัง
โดย
เออ คือ
แม่น
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ชี้แจงแล้วว่าเพิ่นมาทำบุญ
เอฟ ซีเนาะ อืม ทางอ้ายเพิ่นก็บ่กล้าจีบดอกบ่กล้าจีบสาวใหญ่
โดยเพิ่น เพิ่นก็มีกล้าจีบ
โดย
เออ เพราะว่าสาวใหญ่ก็บ่กล้า บ่จักจีบเพิ่น <laughs>
คันถ้าพี่เราเบิ่งจบคลิปอาจจะรู้เนาะว่าอ้ายเพิ่นเว้าแนวใดโดย
อืมอาจจะรู้แบบว่าตรงไปตรงมาสาวใหญ่สิบอกว่ารุ่นนี้รุ่นนี้สาวใหญ่บ่เอา
โดย
โดย
โดยโดยโดย
ก็คือตรงเนาะ
โดย
โดยโดย
คือตรงโลดใด
โดย
โดย
ถ้าว่าไปหาผู้น้อยผู้น้อยคิดบ่ว่าเขาสิเอา
อืม
เพิ่นก็เขาบ่เอาแต่ว่าเพิ่นปลื้มในใจเพิ่นเนาะก็อยากไปเบิ่งว่านี้ซะ
โดยโดยแม่น
โดย
อยากเห็นเพราะว่าคนเรามันเกษียณแล้ว
โดย
เลาะไปทำบุญเรื่อยๆเนาะ
อืม
โดย
เออให้ทุกคนเข้าใจเราประมาณนั้นแหละ
โดย
เราก็อาจจะแบบว่าเออเฒ่าแล้วขอแต่ให้ไปเบิ่งอันนี้ซะ ให้ไปเห็นผู้น้อยผู้จบผู้งามแท้จั่งซั้นน่ะนะ
โดย
ไปเยี่ยมไปยามกันเนาะ
เออแต่ก็บ่กล้ามักเพิ่นดอกว่าแนวนี้ซะ
อืม โดย
เราก็บอกตรงๆ
เพิ่นก็คันเฮา คันทางผู้สาวไม่เอาเพิ่นก็มีกล้าเนาะ
อืม ผู้สาวว่าเอาบ่กล้านั่นก็บ่ตรง
โดย
เพิ่นเห็นบ่เพิ่นว่าบ่กล้าเข้ากล้องเด้จั่งซั้นน่ะขอแต่จะนั่งเบิ่งซื่อก็เอา
โดย
เนาะว่าแนวนี้ซะ
โดยโดย
แม่น ก็ย้านกระแสโจมตีนี่แหละเพิ่น
โดย
เอ
จึงบ่กล้าเข้า
อ เว้าแนวนี้ซะ
เพิ่นคิดแล้วตอนแลงก็เบิ่งไม่จบเขาก็โจมมาเลยเนาะ
อืม
เออ ว่าแนวนั้น <laughs> โจมว่าบ่กล้าเข้าใกล้ซั้นจั่งซี้เนาะ
เพิ่นก็คือ โดย เพิ่นก็คิดอุกแล้วเติบทางอ้ายเพิ่นก็
อืมเพิ่นก็รู้ตัวดีอยู่ว่าเพิ่นว่าไปเบิ่งเขาซื่อๆแบบปลื้มในใจเนาะ
โดย
คือ
โดย
มี
เราหั้นแหละเฒ่าแล้วบางทีก็อยากปลื้มเนาะ
มีแต่อืม มีแต่คนเบิ่งคลิปบ่จบ
อืม
เบิ่งแต่หัวข้อไปคอมเมนต์
แม่น
โจมตี
อืมๆ
มีแต่คนเบิ่ง
อย่างเดียวสายโจมตี
เบิ่งแล้วก็หลิ่ว
อืม
<chuckles> อันนี้ก็เยอะ
อ่า
เข้ามาเบิ่ง
เอ้าเนาะ
เออ
ก่อนเนาะโดย
ก็มีแต่ส่ำนี้แหละ
นั่นแหละ บ่ได้เข้าใจ
อ่ะก็ขอบใจทางอ้ายใหญ่ที่ออกมาชี้แจงให้อ้ายเพิ่นแล้วก็ทางตัวอ้ายใหญ่นี่ก็ชัดเจนเนาะ
โดยๆ โดยชัดเจน
โดย
อ่า ชัดเจนเรียบร้อย
เนาะคือสิชัดเจนแหละประมาณนี้เนาะ
โดย
โดย
ถ้ามีหยังก็มาถามเอื้อยใหญ่ได้
โดย
โดย
เนาะ
โดยโดย
โดย โดย
ว่าเอื้อยใหญ่
อ่า
โดย
คนสบายตรงไปตรงมา
โดยแบบว่าข้องคาใจนะ
<laughs>
หือเปิดอกใส่โลดเอื้อย
เนาะโดย
เปิดดอกเสร็จ
ใหญ่น่ะ
โดย
แล้ว <laughs> นั่นๆๆ
เปิดอก <laughs> เปิดอก เปิดอกเปิดเอวใส่เลยนะ
<laughs> โดยโดย
เปิดอกเปิดเอวใส่โลด
โดยโดย เพราะว่าตอนนี้ก็แอวลอยแล้วเนาะ
โอเคเนาะ
เออ ตอนนี้ก็เอวลอยสั้นเกินแล้วตอนนี้ก็
โดย
โดย
นะขอบใจขอบใจก็สิได้จบคลิปไปแล้วบัดนี้เนาะ
อ่าถือว่าโอเคเนาะ อืม
โดย
โดยโดย
อ่าอิหยังก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้ว อะ เอาสบายด
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปจ้า
ี
สบายดี
สบายด
สบายีดี โดย